การสังเคราะห์โปรตีน การสังเคราะห์โปรตีน โปรตีนเป็นสายของกรดอะมิโนมาต่อเรียงกันโดยมีลำดับของกรดอะมิโนที่คงที่สำหรับโปรตีนแต่ละชนิด การสร้างโปรตีนจึงจำเป็นต้องมีตัวควบคุมลำดับของกรดอะมิโนสำหรับโปรตีนชนิดนั้นๆ เพราะถ้าลำดับของกรดอะมิโนเปลี่ยนไป ก็จะได้โปรตีนที่ผิดไปจากเดิม ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะมีโปรตีนอยู่นับพันชนิด โปรตีนทุกชนิดจะถูกสร้างขึ้นโดยคำสั่งยีน หรือจากรหัสพันธุกรรมของ DNA กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนมี 2 ขั้นตอน คือ 1. การคัดลอกรหัสพันธุกรรม 2. การแปลรหัสพันธุกรรม สิ่งจำเป็นต่อการสังเคราะห์โปรตีน 1. กรดอะมิโน 2. ไรโบโซมทำหน้าที่เป็นฐานรองรับสาย mRNA และ tRNA 3. mRNA ทำหน้าที่ถอดรหัสพันธุกรรมจาก DNA เพื่อกำกับลำดับกรดอะมิโนในสายโพลีเพปไทด์ที่จะสังเคราะห์ขึ้น 4. tRNA เป็นตัวนำพากรดอะมิโนไปเรียงตามรหัสพันธุกรรมบน mRNA ที่จับอยู่กับไรโบโซม กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนประกอบด้วย กระบวนการถอดรหัส เป็นกระบวนการที่ DNA ถ่ายทอดข้อมูลพันธุกรรมให้ mRNA ซึ่งจะนำรหัสไปยังไซโทพลาซึม